พี่น้องมาซิมเบิ่งแซ่บๆ กันพ่อน้องออม เอา ก่อนสิไปซิมก่อน ว่ากินข้าวแซ่บทุกคน แซ่บ ต้มปลาหลด ซดน้ำฮ้อนพี่น้อง สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ มา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูของหายากพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ นำกันกับพ่อน้องออม นี่ ต้มส้มปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหลดพ่อน้องออมไปซื้อมา โอ้ สวยสิได้กินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มื้อนี้พ่อน้องออมสิต้มส้มแซ่บๆ มา แซ่บๆ กันพ่อน้องออม สุหม่องสุบ่อน เอา ขั้นตอนแรกพ่อน้องออมก็สิหั่นตะไคร้ตะก่อน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ใบมะกรูดกับลงไป ตามด้วยตะไคร้ แซ่บๆ กันพ่อน้องออมมื้อนี้ สุหม่องสุบ่อนต่างประเทศในประเทศล่ะ นี่ หอมแดง ใส่ข่าเพิ่มความหอมพี่น้อง ดับความคาวเพิ่มความหอม ข่าเหลืองใส่ลงไป โอ้ ฮ้อนตายเถอะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบ่อน ใส่ลูกโดดใส่พร้อม เอา ต้มส้ม ใส่บักขามไปนำ ย่านบ่ส้ม เอา ทีเด็ดพี่น้องนี่ ปลาหลด น้ำเดือดแล้วก็เทใส่ลงไป นี่ ง่ายๆ ขั้นตอนการต้มปลาหลดนี่ พ่อน้องออมสิเอาปลาหลดไปลวกน้ำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลวกน้ำร้อนซะก่อน ให้มันตึงซะก่อน ลวกดับคาวมันออก เพราะว่าปลาหลดมันกลิ่นแฮงเป็นพิเศษนะ มันมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัว กลิ่นขี้โคลนขี้ตม นี่ พี่น้องเอาไปลวกน้ำร้อนๆ ซะก่อน แล้วตัวมันก็สิเดือดออก พอเอามาต้มน้ำสองต้มกินเลยเนี่ย หอม พี่น้อง บ่มีกลิ่นคาว สูตรนี้ทีเด็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม เอา ตามด้วยใบมะขามโรยลงไปเลย ง่ายๆ สูตรพ่อน้องออม บ่ต้องพิธีรีตองพี่น้อง เอา หอม หอมกุ้มแล้วบัดนี้ ไอ้เหลือแต่ใบกะเพราไว้ใส่ทีหลัง โอ้ ไฟอ่อนแต่ว่า เอา จุไฟใส่บาดก่อน เดี๋ยวพ่อน้องออมจะปิดฝาถิ่มไว้ เครื่องปรุงง่ายๆ พี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อย เอา จะมาเบิ่งกันไหมครับผม ปิดฝาถิ่มไว้ซะก่อนพี่น้อง เอาละ บาดนี้ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย ฝากช่องซิมเบิงแฟนเพจนำเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ดอยู่ในช่องซิมเบิงแฟนเพจ เดี๋ยวพ่อน้องออมเอาไปลงไว้ในช่องนั้น มาเบิ่งนำกันบาดนี้ สุกแล้วมั้งบาดนี้ กูล่ะ อู้ หาเว้ย หอมขนาดพี่น้อง หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอา สูตรพ่อน้องออม สิเติมน้ำปลาร้าไปนำจักหน่อย เพิ่มความนัวนะ จักหน้อยหนึ่ง พอละพีหนึ่ง แซ่บๆ แป้งนัว ใส่ลงไป นี่ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่มความนัวนำ พ่อน้องออมสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ เอาละบาดนี้ คนให้เข้ากัน คนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อปลามันอาจสิยุ่ยแหน่หน่อย สิใส่เอาส่ำนี้ก็ได้ดอก เอา พ่อน้องออมว่าคักก็แล้ว น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เอา ซิมเบิ่ง ว่าแล้วมีแซ่บพี่น้อง ใบกะเพราล่าสุดเด้อ สุดท้ายใส่ลงไป บ่งั้นพ่อน้องออมลืมไหม เอา บ่เป็นหยัง ใส่ใหม่ก็ได้ เพิ่มความหอม ดับความคาว ใบกะเพราอะ สุดยอด เอา แซ่บๆ บัดเนี่ย ไป แซ่บๆ กันพ่อน้องออม หาข้าวหาน้ำกินกันครับผม ไป ต้มปลาหลดแซ่บๆ นำกันกับพ่อน้องออม เอาก็คัก ตัวกำลังพอกิน เทน้ำใส่หน่อย เอาละบาดนี้ มาพี่น้องมา ซิมเบิ่งแซ่บๆ กันพ่อน้องออม เอา ก่อนสิไปซิมก่อน ว่ากินก่อนแซ่บทุกคน แซ่บ ต้มปลาหลด ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง กำลังกิน ว่าแล้วมันแซ่บ